ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรม สูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ โอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง เลือกอร่อย เลือกโอลีน ชุดครัวกันน้ำสแตนเลส จีโอ
ครับกลับสู่ช่วงนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆครับคุณตูมตามปานสิริป่ากุลนะครับสำหรับปูนาเลี้ยงตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับที่นั่นเราได้ปูนามาจากคุณตูมตามอย่างที่เห็นนี่ครับนี่อันนี้เป็นปูนาเลี้ยงเพราะฉะนั้นเมนูของเราในวันนี้เราจะทำ พล่าปูนากรอบนั่น ตั้งกระทะก่อนเลย ตั้งกระทะเพราะเราต้องทำให้ปูนา กรอบเพราะว่าเมนูของเราคือพล่าปูนากรอบ ตั้งกระทะใส่น้ำมันโอลีนเหลืองผัดขาวทอดต้องบอกว่าขาวยังใช้ได้อยู่ จริงๆแล้วน้ำมันปาล์มท่านยังสามารถบริโภคได้นะครับไม่ใช่ว่าบริโภคไม่ได้เพียงแต่ว่าเราบริโภคในเรียกว่าปริมาณที่เหมาะสมถ้าเราออกกำลังกายถ้าเรารักสุขภาพทุกอย่างต้องมีความสมดุลในชีวิตเสร็จครับผมจะกะให้พอดีพอดีครับ กับความร้อนในกระทะและก็จำนวนปูที่เรามีครับเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ให้รู้ว่าผมใช้จริงๆ โอเคครับมาต่อปูนาเราใช้ปูนาแน่นอนครับก่อนอื่นปูนาของเรานั้นต้องตัดเล็บติ๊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 บหน่อยนึงเพราะว่าเวลาเรากินเนี่ยมันจะทำให้ มันตามปากได้แล้วก็กระดองถ้าเราแค่แงะจากท้ายดึงมันออกเบาๆอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับนั่นถ้าท่านชอบกระดองก็กินได้นะแต่ว่าสำคัญคือเราแกะออกมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เราจะทอดทั้งตัวก็ได้หรือท่านจะแค่ แค่ ครึ่งหนึ่งโอเคเราทำอย่างนี้ทั้งหมดเลยที่เรามีนะครับ โอเคครับประมาณนี้ส่วนที่เป็นแป้งครับแป้งสาลีทั่วไป มาปรุงรสชาติที่แป้งกันบ้างมีเกลือและพริกไทยนี่ แล้วก็เคล้าเขาให้ทั่วๆให้แป้งมันมีรสชาตินั่นแหละ เอาล่ะคราวนี้ก็คือปูของเรา ใส่แป้งลงไปครับ ผมก็จะขออนุญาตคลุกเบาๆอย่างนี้เลยไปเลยนะครับ อ่ะดูใกล้ๆ อ่าฮะ คลุกให้ทั่วครับแน่นอนมันจะเกาะเพราะว่าปูมีความชื้นอยู่แล้วไปทั้งตัวแบบนี้ทั้งตัวแบบนี้ทั้งตัวแบบนี้และทั้งตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนจัดเวลาเราลงปูไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะอุณหภูมิลงเร็วมากแล้วมันก็จะไม่กรอบมันก็จะไม่สวยเนาะ เราก็ใช้เวลานิดนึงทอดให้แป้งมันเหลืองกรอบข้างนอกแล้วตัวกระดองปูมันก็จะกรอบอันนี้ผมก็จะทอดให้เขาออกเหลืองๆสังเกตท้องนะฮะถ้ามันเริ่มเหลืองมากเข้าที่เราต้องการ หอมครับ กลิ่นหอมหอม นี่คือชิ้นที่เราทอดเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าแหละเราก็สะเด็ดน้ำมันในอีกภาชนะหนึ่ง ปึ๊บ ฮัชชะ ถึงตรงนี้มาเรามาเตรียมเรื่องของอืมพล่าปีบมะนาวก่อนเลยพล่าเพราะว่าพล่ามันต้องมีความเปรี้ยว อ่ะครึ่งเลย โอเค อืม โอเค ครับหลังจากนั้นเราก็มาเรื่องของผมว่าผมปรุงน้ำกันไว้ก่อนดีกว่าไหมมีมะนาวซีอิ๊วขาวเล็กน้อย สูตรหนึ่งปรุงกันเลย เหยาะไป อ่า เปรี้ยวกับความเค็มมาสูสีกันให้เปรี้ยวนำเล็กน้อยจะดีมาก อืมโอเคละ เก็บซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งไว้ ตามด้วยน้ำตาลหน่อยหนึ่ง นิดหน่อย คนให้ละลายครับ เกลือช่วยได้ครับนิดๆให้ทุกอย่างมันกลมกล่อม ชะ <coughs> โอเคผมจะคนให้ละลายระหว่างนี้ใส่น้ำพริกเผาลงไปเลย เราไม่ได้ใส่น้ำมันพริกเยอะอะไรมากมายครับแค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นเอง คนให้เข้ากันนี่แหละ ครับ ตัวที่เป็นน้ำเสร็จแล้ว ตัวที่เป็นเครื่องกันบ้างเช่นตะไคร้ โอเคครับนั่นแหละ ต่อไปใบมะกรูด อ่าเราก็ซอยซะหน่อยเนาะเราอยากกินใบมะกรูดได้แต่ก็ต้องซอยเล็กๆโอเคครับแหมกำลังดีพอหอมหอม และเคี้ยวไหว ซอยเหมือนกันครับหอมแดง ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผ่านไปแล้วครับหอมแดงหมดไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเลือกของพริกกันบ้างครับอันนี้ผมจะ หั่นแบบไม่ต้องละเอียดมากเอาแบบพอดีพอดี เอาละถึงเวลาขั้นตอนสุดท้ายผมนำทุกอย่างที่เป็นเครื่องใส่ลงไป ในนี้เลย หลังจากนั้นเรามีชามครับ เรามีปูจับเขาค่อยใส่ลงไปในนี้ให้เขาไปเดินเล่นอยู่ในจานของเรา เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น เอาละที่เหลือเราก็แค่คลุก คลุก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 เราก็เหยาะเข้าไปเรื่อยๆครับตามช่องตามมุม แน่นอนที่สุดเราก็จะมีใบสะระแหน่ไปตามที่ต่างๆอันนี้คือพริกสดครับใช่ครับ สุดท้าย นี่คือใบมะกรูดอ่าซอยยิบยิบท่านผู้ชมครับและนี่คือพล่าปูนากรอบ จากค่ายบางระจันโอ้โหมันดูดูเดือดมากครับพร้อมเสิร์ฟครับเชิญครับ <laughs> ดู ครับมาถึงตรงนี้ครับเรามาชิมกันเถิดนะครับสำหรับพล่าปูนา ปูนา กรอบ เอาละครับดูซิมันจะกรอบสักแค่ไหนนะฮะ สังเกตไหมว่าจากตัวใหญ่ๆนี่ปุ๊บพอทอดปุ๊บมันก็จะหดลงเล็กน้อยนั่นแหละครับธรรมชาติของเขาเราเอาตัวเล็กๆแล้วกันนะตรงนี้นะอืม นี่ขออนุญาตใช้มือครับท่านผู้ชมครับนี่เลยหยิบอย่างนี้เลยผมก็จะกินตรงตัวมัน อืม ฮ่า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  ได้ยินเสียงคงเข้าใจนะมันกรอบขนาดนะอืม มันกรอบมากครับท่านผู้ชมครับอืมแล้วพล่าก็จะจัดมันเข้าได้ดีเหลือเกินกลิ่นหอมๆของปูนาเป็นครั้งแรกในชีวิตของผม ที่ได้กินปูนา แบบนี้ ครับท่านผู้ชมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เพราะ คุณตูมตามครับคุณตูมตามทำสำเร็จแล้ว ผมยังไม่เคยได้ยินว่าใคร ที่ทำฟาร์มปูนาจนวันนี้เราได้เห็นแล้วว่ามีบุคคลคนหนึ่งเขาทุ่มเทเวลาเขาศึกษาด้วยตัวเขาเองแล้วเขาทำได้ด้วย เอ้านี่เราชื่นชมและขอ ปรบมือให้คุณตูมตามจริงๆครับท่านผู้ชมครับโอกาสอย่างนี้ เราต้องช่วยกันส่งเสริมกันต่อไปนี่คืออีกหนึ่งวัตถุดิบไทยวัตถุดิบที่ดีปูนาครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวในวันนี้จากบางระจันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีโอกาสหน้ายังมีท่านผู้ชมท่านใดมีแนวคิดดีๆมีข้อแนะนำติชม เชิญเลยครับ Facebook ถึงพริกถึงขิงวันนี้เราเห็นอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วอย่าลืมนะครับ YouTube ดูย้อนหลังได้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองพบกันใหม่กับผมตั๊กนภัสกรถึงพริกถึงขิงวันพุธ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีอย่าลืมนะครับแล้วพบกันวันนี้ปูนาขอลาไปก่อนอร่อยอย่างนี้เลยแล้วพบกันครับสวัสดีครับ